อันนี้ก็จะเป็นการทำอีกลายหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันอุปกรณ์ก็คือเหมือนเดิม มีไหมพรม มีเข็มโครเชต์แล้วก็บล็อกไม้ อันนี้ลายก็จะยากกว่าเดิมก็ ก็คือเริ่มจากที่แถวที่สามด้านบน ก็คือแถวนี้ ก็พันลงไปแล้วก็มาเริ่มหลักที่หนึ่ง อ่า แล้วก็คล้องกลับตรงนี้ มาไปที่สอง แล้วก็คล้องไปข้างบน ตรงนี้ แล้วก็หลักที่สาม ก็คือหนึ่งลาย สเต็ปมาหนึ่งลายก็คือตรงนี้ แล้วก็ไปเบอร์หก อ่า เบอร์หก แล้วก็คล้องมาหลักที่สี่ นี้ เบอร์ห้า แล้วก็หลักที่หก ก็ครบไปเป็นลายที่สอง แล้วก็มาเก้า ก็เจ็ด แปด ก็จบที่เก้า แล้วก็มาสิบสอง อ่า สิบ สิบเอ็ด นี้ มาสิบห้า แต่สำหรับลายนี้เราจะจบแค่สิบห้า นี่คือจบแล้วหนึ่งลาย ก็คือลายสิบห้านะคะ คราวนี้พอเรา พอเราเอาไอ้ไหมพรมคนละสีเนี่ยคั่นลายไว้ตรงนี้แล้ว เราก็จะทำย้อนย้อนกลับลายเดิม ก็คือตัวนี้มันจะสุดที่หลักที่สิบห้า หลักที่สิบห้าเราจะย้อนกลับลายเดิม ก็คือคล้องมันกลับไปหลักที่สิบสาม อ่า หลักที่สิบสาม แล้วก็ลงมาที่หลักที่สิบห้า คล้องไว้เหมือนเดิม ตรงนี้ แล้วก็ลงมาหลักถัดไป ก็คล้องขึ้น แล้วก็ลง ทีนี้หลักนี้มันอยู่ที่สิบสอง ก็กระโดดข้ามไปหลักที่สิบ ก็แบบนี้ แบบเดิมเหมือนเดิม คือทำ ทำลักษณะเหมือนเดิม แต่ว่าย้อน ย้อนลาย ย้อนลายเดิมกลับไป อ่า คือแบบนี้ เซตหนึ่งก็จะมีสามอัน อย่างตรงนี้มันสุด มันสุดที่เบอร์เจ็ด ก็ไปคล้องกับลายหลักที่สี่ แล้วก็วนกลับมาเบอร์หก ข้างล่างแบบนี้ก็เยื้อง ทำเยื้องกันต่อไปเรื่อยๆ อ่า นี่เสร็จปุ๊บ มานี่ ค่ะ อันนี้ก็คือจะมีหนึ่งลาย ก็พันพักไว้ พันไหมพรมพักไว้เหมือนเดิม ทีนี้ก็มาเช็คดูว่า ไหมพรมแต่ละหลักเนี่ยต้องมี มีสองเส้นคู่ อันนี้ก็สองเส้นคู่ก็แสดงว่าถูกต้องแล้ว คราวนี้เป็นการควักไหมพรมก็คือควักแบบเดิม เส้นข้างล่างเส้นข้างบนคือแบบนี้ ก็ควักไปเรื่อยๆ ควักไปเรื่อยๆจนสุด สุด พอคราวนี้พอเราควักไหมพรมเสร็จทุกลายทุกเสร็จครบทุกอันก็รอให้มันเช็คความถูกต้องดูว่า อ่า แต่ละหลักไม้ก็คือจะมีไหมพรมอยู่แค่ หลักละเส้น คราวนี้พอเราเสร็จเราก็จะมาเริ่มลายกันต่อเหมือนเดิม ก็เริ่มที่หลักที่สาม หลักที่สามแล้วก็มาหลักหนึ่งแบบนี้ แล้วก็วนขึ้นหลักที่หนึ่งข้างบน ลงมาหลักสองข้างล่าง วนข้างบน แล้วมาหลักสาม ไปที่หก ลงกลับมาที่สี่แบบนี้ แล้วก็ ลงมาห้า ขึ้นห้า ลงหก ขึ้นเก้า ลงเจ็ด ขึ้นเจ็ด ลงแปด ขึ้นแปด อ่ะ เอาไม้หลุด ลงเจ็ด ลงแปด ขึ้นแปด ลงเก้า แล้วก็ขึ้นสิบสอง ลงสิบ สิบเอ็ด ขึ้น ลงสิบสอง ขึ้นสิบห้า อันนี้จะไปเร็วนิดนึง แล้วก็ลงสิบสาม ลงสิบสี่ ขึ้นสิบสี่ แล้วก็ ตรงนี้สิบห้า อ่า ตรงนี้ก็คือจะสุดลายเหมือนเดิม คราวนี้ก็ เป็นหนึ่งครั้ง อ่า ตัวนี้ปุ๊บ เห็นไหมจะมีสองลายแล้ว อ่า ก็ควักไหมพรมเหมือนเดิม หลักที่หนึ่ง คราวนี้ก็พอเราพอเราควักเหลือไหมพรมเส้นเดียวก็ จะมาเริ่มครั้งที่สองก็คือเริ่มเหมือนเดิมก็คือจากไหมพรมด้านนี้ก็ขึ้นสาม หลักที่สามลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงสอง ขึ้นสองลงสามขึ้นหก ขึ้นหก ลงสี่ ขึ้นสี่ลงห้าขึ้นห้าลงหก ขึ้นเก้า เจ็ด ลงมาแปดขึ้นแปด เอาใหม่ลงเจ็ด ลงแปดขึ้นแปดแล้วก็ลงที่เก้า ขึ้นมาสิบสอง ตรงนี้ขึ้นมาสิบสอง แล้วก็ลงมาสิบ ขึ้นสิบลงสิบเอ็ด ขึ้นสิบเอ็ดลงสิบสอง อ่าขึ้นสิบห้า ลงสิบสองขึ้นสิบสาม ลงสิบสี่ขึ้นสิบสี่ แล้วก็สิบห้า ตัวนี้ก็คือจะสุดลายก็สังเกตว่า ไหมพรมก็จะเหมือนเดิมมีแถวละสองแล้วก็จะควักไหมพรมขึ้นมาอีกเหมือนเดิม ก็คือทำจนสุดเหมือนเดิม เรื่อยๆควักมันขึ้นมา ก็คือทำไปอย่างเงี้ย สองด้าน ก็จะถือว่า ทำไปจนเรื่อยๆไปจนสุดด้าน แบบนี้ คราวนี้พอเราควักไหมพรมออกหมด ก็จะเหลือแถวละหนึ่งเหมือนเดิมก็กดลายมันลงไป จะได้ไม่งง ก็ ทำย้อนลายเหมือนเดิมพอตรงนี้พอจบที่สิบห้าใช่ไหม ก็ลงไปที่สิบสาม สิบสามขึ้นย้อนมา ตรงนี้สิบสามย้อนขึ้นมาสิบห้า ขึ้นสิบห้าลงสิบสี่ขึ้นสิบสี่ลงสิบสาม แล้วก็ไปสิบ มาสิบสองล่างสิบสองบน สิบเอ็ดล่างสิบเอ็ดบน แล้วก็มาสิบล่างไปเจ็ดบน เก้าข้างบนเบอร์แปด ก็แบบนี้ แล้วก็ไปที่เบอร์สี่ แบบนี้ สี่ขึ้นไปหก ลงห้าขึ้นห้าลงสี่ แล้วก็ขึ้นหนึ่งลงสาม แบบนี้ ไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะจบหนึ่งลายก็พันไว้ ก็ไหมพรมก็จะเป็นสอง สองสองเส้นก็ควักไหมพรมขึ้นมาเหมือนเดิมแบบนี้ ไม่แตกต่าง ก็ทำไปเหมือนเดิมทำไปจนสุดก็วนกลับไปกลับมาจนได้ระยะความเราต้องการก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับลายนี้แต่เสร็จแล้วเราลองมาดูลายกันดูแล้วกันว่า มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
อ่ะอันนี้ทำไปสักพักหนึ่งแล้ว ลายก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือด้านหลัง จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปอันนี้ก็คือด้านหน้า ด้านหน้าของมันนี่จะออกมา สวยงามเป็นล็อกๆอย่างนี้ ให้เห็นชัดๆก็จะเป็น เป็นเหมือนเปียแล้วก็เป็นรูๆเดี๋ยวเราจะมาเก็บงานด้านท้ายตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็ดูเก็บงานก็คือลักษณะก็จะเป็นเหมือนเดิม ก็คือดูจากตรงนี้ที่ ที่เอาไหมพรม ไหมพรมต่างสีกัน ได้คั่นไว้ นะคะ ก็การเก็บงานก็จะเหมือน คล้ายๆแบบแบบอื่นเนาะ ไม่ไม่ได้ต่างกันมาก ตัวนี้การเก็บงานก็คืออันนี้เหมือนกัน ขึ้นมาแบบนี้ มันจะมีคู่ของมัน สองอัน แบบนี้ อ่าแล้วก็คู่นี้ นี่ก็เอาคู่ ดูสองคู่ สองคู่นี้พอคู่นี้เข้าไป นี้เหลือสองอันเหมือนกันก็ ถักเข้าไป ก็จะเหมือนเกี่ยวเกี่ยวขึ้นมาทีละสอง นี้ ก็จะเกี่ยวไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ก็ลองดูจะมันมันจะเห็นเป็นเส้นคู่แล้วก็ตวัดเกี่ยวไป เกี่ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็น เป็นคู่เป็นลายของมันโดยโดยอัตโนมัติเอง ทำไปเรื่อยๆนะคะ อืม อันนี้ก็เหลือแถวสุดท้าย ก็จะเป็นแถวนี้อีกสองอัน ก็จะเป็นห่วงแบบนี้แล้วก็จะตวัด ขึ้นมาแล้วก็ผูก นี้ ก็จะเป็นเสร็จลักษณะการจบงาน แบบนี้ แล้วเราก็ดึงไหมพรม เส้นคั่นออกได้เลย เนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วอันนี้คือสำเร็จ
ได้ไหม
อ่ะ
อ่ะอันนี้จะสอนทำตอนจบงานก็ทำเหมือนเดิมก็คือเกี่ยว ไหมพรมขึ้นมา คู่กันสองเส้น แบบนี้ แล้วก็เส้นนี้คู่กัน ปึ๊บ ก็จะเป็นคู่กันแบบนี้ แล้วก็เอาคู่ข้างหน้า สอดเข้าไป อย่างนี้นะ
อืม
ก็จะเป็นเหลือเส้นเดียวแบบนี้ แล้วก็สอดหลักต่อไปหลักที่สาม แล้วก็ ม้วนเข้าแบบนี้ ไปเรื่อยๆจนสุดแถว แบบนี้ เห็นชัดไหม
มันก็แบบเป็นแบบมืด
หรองั้นสต็อปก่อนก็ได้
ๆอ่ะไป
อันนี้ก็ทำต่อไปเดี๋ยวให้ให้ดูแบบชัดๆเนาะ ก็พอมันเหลือสองอันอยู่ที่อยู่ที่ตัวไม้ก็เกี่ยวกับสองหลักที่อยู่ถัดไป แบบนี้พอได้เสร็จมาแบบนี้ปุ๊บก็เอาสองหลักเนี้ยกลับเข้าไป ดึง ก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นแบบนี้ หลักอื่นก็คือทำ ทำในลักษณะเหมือนกันทำไปเรื่อยๆ นี้ อ่า ไหมพรมมันก็มันก็จะแบบ หลุด หลุดออกจากไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี้ ปึ๊บ จะหลุดจะหลุด กลับ แบบนี้ อ่า ก็คือจะได้ออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆจนจบ อ่ะ อันนี้ก็ทำมาเรื่อยๆ ก็จนเหลือสามแถวสุดท้าย ก็ใกล้เสร็จแล้ว นี้เอาออกยากหน่อย ถักแน่นเกิน <laughs> เป็นแบบนี้ อ่ะ อ่า ทีนี้อันสุดท้ายก็เหมือนเดิม จบ อ่า ก็จะเหลือสองอันสุดท้ายแบบนี้ ก็ตวัดเหมือนเดิม ก็จะเหลือคู่แบบนี้ แล้วก็เอาเส้นยาวๆมาแบบนี้ แล้วก็ดึง ก็เสร็จแล้ว หนึ่งผืน อันนี้คือด้าน ปลายของมันเป็นแบบนี้ หัวและท้ายเป็นแบบนี้ สวยงาม ก็ เสร็จแล้วหนึ่งผืน ผ้าพันคอ ลายจะเป็นลายนี้ งามสุด
อืม
<laughs> งามไหมคะ
เออเออลายนี้สวยอ่ะแก
งามไหมคะ ค่ะ อันนี้นะคะอาถ่ายค่ะ
เอองามตัวนี้สวย
นี่ค่ะ
สวยสวยสวย
นี่จะเป็นลายนี้
โอเคโอเค
อ่าเรียกลายไม่ถูกนะ รู้แต่ว่า
เออ
นูนๆห่างๆ อ่า
โอเคโอเค
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เอวังค่ะ
จบนะ
อืม